พรุ่งนี้ก็ได้ไม่ว่าอะไรดอก
ต้องรีบปะเออต้องรีบปะเออ
พรุ่งนี้ค่อยกดก็ได้ เออพรุ่งนี้ค่อยกดก็ได้ยังวะ
ก็ไม่กดแล้วหนึ่ง ก็ไม่กดอะครับ
อืมมันหมายว่า RV นะจะได้เด้งออก
<laughs> หาห้องออกจะไว
อืมไปกันไหนครึ่งชั่วโมงเก็บชั่วโมงยังหาไม่เก็บหาเจอ
เวอร์แค่2 ชั่วโมงเอง
ด่านอะไรอ่ะป่ากงกลางเหรอเออไม่ใช่ว่ะ
ปากกงกลางแล้วหนึ่ง
เอ้าตอนแรกกูเห็นมันยินเสียงป่าเนาะภาพกูไม่ขึ้นเนาะ
วาซาม ได้ยินเสียงป่าเสียงป่าเป็นยังไงวะ
เสียงไอ้นั่นไงพวกไอ้ที่มันอยู่ตามนั่นอ่ะตามป่า
ละมือ เพื่อนเปิดกล่องแล้ว
โอ้แม่งยังปิ๊งอยู่เลย
พิธีอยู่นี่
เราค่อยเปิดสักครู่
อันนี้เจอยาแล้วเด้อ ยาอยู่นี่ ลุงนี่พาไปเปิดกล่องแล้วหมอนี่ ได้กล่องหนึ่งเด้อกำลังเปิด
เราได้สเปคใหม่ก่อนเราจะไป เจแบบบอกเลยว่ากูเรียนทั้งวันอ่ะเออ
ว่าไป
กูชวนมึงเรียนทั้งวันเลยเลยแต่สเปคใหม่แล้ว
มาซ้ำ
โอ้มึง ทำมันกระตุกอยู่อ่ะ ก็มองมาอยากเรียนเออบางทีกูทกบางทีกูก็ skill check อยู่คือแบบกดไม่ติดกดไม่ได้เพราะว่ามัน คือมันหน่วงจนแบบกดไม่ได้ไม่เห็นว่ามันมาแล้วอะ
ช่วยด้วย
ตัวอยู่เกมมันต้องกว่าซะ มีที่พาอยู่ด้วยเยอะเร็วอยู่แล้วแหละ จากนี้พามาแล้ว เกมใน80%แล้วสวดไป
ช่วยด้วย ซอยข่อยแน่
50%แล้วเกม50%แล้วชุกไป
ซอยข่อยแน่งูกัด ซอยข่อยแน่งูกัด
61%แล้ว75แล้ว
ซอยข่อยแน่งูกัด
โอ้ skill check
โอ้โอ้
เอา
แม่งกระตุกกระตุกกระตุก อุ้ยอุ้ยอุ้ยหัวกับขาด เพื่อนอีกวิธีหนึ่งแล้วเพื่อน
เสร็จแล้ว ในหนึ่งเครื่องละ เร็วไหมล่ะมีที่พาอยู่ด้วย
ดีมาก
มีที่พาอยู่ด้วยคือโคตรเร็วอ่ะ
เอาไปไหนวะ
ไอตัวออฟมันไอตัวออฟมันสองสวดเร็วอยู่เลยไม่ใช่เลยตัวออฟน่ะ
ตัวสอง
เออมันก็เร็ว เร็วอยู่เร็วตอนนี้ผ่านเท่าไหร่นะ
ลุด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 สี่
เอ้ยนี่เดี๋ยวมีสี่กับสองเป็นหกอะ เร็วเจน
ถือว่าไม่ตั้งวิธีอื่นกันเลยนะ
เอาก็เพิ่งสวดวิธีเดียวเซตเนี่ย
วัดซาน พี่แม่งไปไหนแล้ววะนะ
เอ้ากำลังจะเอาไปสวดอีนิพา
อืมไปด่าน้องแล้วหนึ่ง
ก็กูกำลังจะเอาของไปสวดมันไม่ยอมเอาไปสักทีเนาะ
เอา จะกด
เฮ้ยกูเจอยาใหม่
ไปกดฮิวมือ
กูเจอยาอีกจากเกมเอายาไปแห่ตรงโบสถ์
ดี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  กูพิธีอยู่จ้า โอ้ยพี่อยู่ข้างบนวะ
กูเอายาไปแห่ตรง
ทำอะไรกันฮัลโหล
เล่นนั่นอยู่เล่นวาดาแลนอยู่
เล่นเกมครับ บอลเลยแล้วหนึ่ง
ทำไมอยากเล่นอาร์วีเนี่ย
เหงา เฉยๆเลยเข้ามาคิดถึงเพื่อน
คิดถึงเพื่อนเพื่อน
วาซาน ที่ว่าคิดถึงเพื่อนๆนะลามี่
ๆเมื่อวานกูเข้ามาไม่เห็นใครเลย
มึงละมือมาบ้านเขาก็เล่นกันอยู่
คิดถึงเพื่อน
โอ้หมูกูเห็นตอน4
อืม
ทุ่มบุญเมื่อวานกูเข้ามาตอน3 ทุ่มกว่าๆเข้ามาดูคน
เหรอ เขาไม่แอบพี่เชใช่ไหม
อืม เข้ามาดูว่ามีใครคุยกันไหมเหงาอยากคุยด้วย
อ๋อเมื่อวานนี่กูหัวร้อนกับคอมอยู่ วันนี้ดีขึ้นวันนี้ดีขึ้นอยู่
<laughs>
มึงอยู่ดิสไหนหรือเปล่าไอเกมไอรามอะ เข้าไหนอยู่อีกดิสนึงก็ได้
เออ
น่าจะใช่แหละ
กูเจอแต่น้ำวิ่งว่ะ
ที่ว่ามีส่วนแล้วนะออมสิน
เอ้า กูหาของให้เพื่อนไง
เขามึงเล่นอะไรกันเนี่ย
โฮม
โอ้ เห็นเดี๋ยวไอ้เกมบน
ทำไมอะ
TikTok มันสนุกขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เอ้า
<laughs>
มึงก็ลองมาเล่นดิ
ถือว่ายังไม่กดติดตาม YouTube เพื่อนนะราม
เออ
YouTube อันไหนอีก
YouTube คอยไง
ก็ลงทุกวันแหละ
ลงคลิปทุกวันนะรามี่
เออ
ถือว่าทวง subscribe นะเกมนะ
<laughs>
เออเกมมันลื่นขึ้นนะเยอะเลยแหละ
ไปเรื่อยเลย
มันต้องซื้อไหมวะโฮมไหม
อ้าว ซื้อมึงไม่ซื้อตอนลดราคาตอนลดราคาตอนนั้นมันแค่13
ร้อย
บาทเอง
ตอนนี้ล่ะ
ตอนนี้มันราคาเต็มเท่าเดิมละ100กว่าบาท
ร้อยสาม 130
110 103 130
เสียตังค์หลังตู้เย็นนี่เหี้ยร้อยกัน
คือวาซานวาซาน วาซานไปเด้อ
ว่าโหลดไม่เป็น
เพื่อน ตัวเป็นไอโหลดง่ายจีตาย
น้อย
<laughs>
ให้พี่เปาโหลดให้คิดถึงพี่เปาพี่เปาไปไหนวะ
มือรามโหลดง่ายจีตายไม่เป็น
อยากเล่นเกมก็พี่ปอแต่พี่ปอไม่ว่างเลยอะช่วงนี้
อืม
แกบอกว่าไม่ว่างตอนกลางคืนจนแกเล่นอาร์โอวี
นั่นดิแกว่างแต่กลางวันเหรอ
อืม
คิดถึงพี่ปอมกันดีเอ้าตรงนี้พันไม่ได้เหรอ
อันนี้คืออะไรวะ
เพื่อนตรงนี้มีสายสิญจน์เพื่อนมานี่เร็ว
วันนี้ก็มีไทยเสียเหมือนกัน ที่พามันเห็นไอ้ผีมันเห็นใครมาเยอะกูเห็นมันหาใครสักคนเลย
ไม่รู้อะ
เอาแหละ
ทำไมไม่เล่นเดดบายมือถือทุกคน
ไม่อ่ะมือถือมันไม่ดี
กูอยากกูอุตส่าห์เติมเป็นฆาตกรสุดโหด
เฮ้ยล่ามเต็มเลยเหรออุ๊ยอุ๊ย
เติมดิเติมซื้อชุดซื้อตัวซื้ออะไรเต็มเลยอะ
ที่ว่าเต็มเลยนะลามี่
มันใช่นะว่ามันดี
<laughs> มันเลยใช่ไหม
แต่ถ้าอยู่ในคอมน่าจะมันกว่านี้คิดว่า
ในคอมเดี๋ยวมันเลย
อืมในคอมมันก็นี่เยอะ
คือว่าอยากให้เติมใหม่นะออมสิน
เอ้า กูไม่อยากเรียนในโทรศัพท์ไงกูอยากเรียนแต่ในคอม ถ้าเรียนได้จริงๆอะ เกมมึงหลอกไปสายสิญดิ
ช่วยด้วย เอา จอสบายแล้วหนึ่งนี่พาไปฉีดยาไป ยันยันยันออมสินยัน
เอ้า ล่าสุดไอ้เหี้ยมันไม่ยอมขนาดตีกู
โอ้ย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  loading ว่ะ
ก็มึงฝึกงานเสร็จเดือนไหนนี่
กรกฎา
กรกฎาคม
เมื่อกูคือไปถึงกันยาวะ
มึงกี่เดือนล่ะ6 เดือนเนี่ย
เท่ากัน4 เดือนไป3 เดือน
เมื่อมึงเพิ่งฝึกหรือเปล่าเพราะกูฝึกตั้งแต่ตอนไอ้มีนาหนู
เออทั้งเพิ่งฝึกกูฝึก18 เมษาแล้วก็แบบอาจารย์บอกไม่เอาเสาร์อาทิตย์ด้วยไม่ใช่เหรอไม่นับไม่ใช่เหรอ
ช่วยด้วย
มีใครได้ยินไหม
ได้ยินได้ยิน
ไม่เย็น
ขอคำตอบหน่อยพวกมึงนับเสาร์อาทิตย์ไหม
ไม่นับนะแต่กูนับเป็นอาทิตย์เลยเอ้ยกูนับเป็นสัปดาห์เอา
เอา สัปดาห์ละ5 วันใช่ไหม
เออไม่ถึงบางทีก็ไม่ได้5 วัน กูก็นับไปเลยเดี๋ยว
ตั้งแต่วันที่18กูน่าจะได้แล้วประมาณ4 วัน
เฮ้ยเกมอยู่ไหนมันอยู่ไหนติ๊กหน่อย
ไม่รู้ไม่ได้อยู่กู อยู่ไหนกูบอกหูเด้อจ้า
มีประคำสาม
เดี๋ยวฉีดยาไป
พอฟังพวกมึงคุยกันเลยนะกูคิดถึงว่ะ
เกมเกมกับสตรีมให้รามดูดิ
<laughs> ลามมีเรื่องอะไรก็บอกเงาเลย
ไม่เฉยพูดถึงเพื่อน
คิดถึงเพื่อนๆว่าสั้น
มันอยู่ไหนวะข้างบนเหรอ
โอ้ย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 
เกมมากูมีสตันอยู่เอาว่าสตันให้
ไปไหนแล้ว
โอ้มึงเดินมาหากูสิ
ก็เขินบิวไปแล้วสิครับจังหวะนี้ เพื่อมีแต่ยัน เอาตายละ
มันเดินหนีกูอะถ้ามันเดินมาหากูมันก็ตายไปได้เลยไอ้เหี้ย
มันจะให้มึงต่อยมัง
เอ้าก็กูบอกไม่ถึงมันเดินตาม